สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับกับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพ โอเคนะครับเราขึ้นไป ตรงนี้มา ออกแนวย่อๆก่อน ออกแนวย่อๆ เป็นย่อสั้นย่อสั้น ขึ้นมา เราจะเดินให้เคนั่นแหละครับแต่เราเดินย่อๆเฉยๆ <laughs> เราจะไม่เป็นย่อสั้นซะทีเดียวนะครับ มุดมาแล้ว มุดมา ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป เอาไงดีพี่ ขึ้นมานี่ ไปนี่ เข้ากิน เข้ากินเข้ากิน เอาเวลาจะหมดพี่เอ๋ยงานนี้ เวลาจะหมด ถ้าไปนี่โดน2ต่อ27 23ไปนี่ทางนั้น4 3เวลาจวนเจียนเหลือเกิน ไปนี่ถ้างั้น มานี่ ต่อไปถ้างั้นนะครับ ต่อให้เขาต่อไม่ได้นะครับ เอาแล้วเขาเบียดกิน เดินแล้วครับงานนี้ เดินแล้วไปเข้าฮอต เฮ้ย ถ้าเราโยน3มา8แล้วก็1ไป5นะครับกินลงแล้วก็ร่มพอดีเลย สวยๆเอาละครับงานนี้ได้ทีเด็ด มันเข้าจังหวะพอดีเนี่ยเรากินไป ตกไปพอดีนะครับ แต่ก็ไม่รับประกันนะครับ ตัวน้อยกว่า ตัวหนึ่ง มานี่ ไล่กินเลย เก็บให้ได้ก่อนหนึ่งตัว เพื่อให้ตัวเท่ากันนะครับเพื่อให้ตัวเท่ากัน เสร็จแล้ว ก็ไปเข้าฮอตตัวที่สองให้ไวกว่าเขานะครับ ไปเข้าฮอตตัวที่สองให้ไวกว่าเขา มานี่ เอาละครับเขาไม่ยอมเข้าฮอตเลยงานนี้ เอาลงไป โอ้ ก็เลยไม่ได้เปรียบเลยเพราะว่าเขาก็มีสิทธิ์เข้าสองตัวโอ้ตัวนี้ได้แค่เสมอนะครับท่านผู้ชม น่าจะได้แค่เสมอเขาขอเสมอแล้ว โอ้สุดยอดสุดยอด งานนี้ได้แค่เสมอ ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป น่าจะเป็นดาวกระจาย มานี่ เป็นดาวกระจายดาวกระจายถ้าเราขึ้น25 22เขาต้องขึ้น10 15แน่ๆ เล่นดาวกระจายนะครับคิดว่านะเมื่อสักครู่นี้ แต่ผมขึ้นเป็นกันไกลนะครับ เปลี่ยนแผนใหม่ <coughs> เอาละครับงานนี้ เกมแรกเสมอกัน เกมที่สองไม่รู้ยังไง มานี่ ขึ้นนี่ เตรียมไปกินฟรี เตรียมไปกินฟรี ปลดล็อก กินฟรีไปหนึ่งไม่ใช่กินฟรีสิกินคนละตัวนั่นแหละแต่ว่า <laughs> กินหลังเขานะครับ กินหลังเขากินหลังเขา 1 มา 5หรือเปล่าหรือว่าจะต่อไว้71ต่อไม่ได้ต่อโดน2หลัง 21 <laughs> กิน2เลย ต่อไม่ได้เอาละครับงานนี้ เรากินไปนี้ไม่ได้โดนกิน2เราก็ต้องกินไปนี่ เขากินมานี่อ๋อเขาหาทางเข้าฮอตนะครับ มาแล้ว ตัวที่จะมาเข้าฮอตมาแล้ว ขึ้นไป มาแล้วมาแล้วไปนี่ มานี่ เอาละเขาเข้าฮอตยังไม่ได้นะครับ30นี่ก็เราก็ไป20เลย ถ้า25 29เขาก็โดนต่อนะครับ ไป ตอนนี้น่าจะเข้าได้แล้วหมายเลข29หมายเลข30ยังเข้าไม่ได้ คู่แข่งยังอ่านเกมอยู่ว่าจะเข้าตัวไหนดี ไม่เข้านะครับสรุปแล้วไม่เข้าไป ตอนนี้ เข้าได้หมายเลข29เข้าได้แต่ว่า อ้าวต่อไว้ก่อนไปคนละเรื่องเลย <laughs> เขาไม่คิดเหมือนเราเลย ไปนี่ ถ้าเข้าโดนต่อ2กิน1ไม่ฟรีหรอกเพราะว่าคนละตัวแน่ เข้าฮอตไป บังคับเข้าฮอต ถ้าเข้าหมายเลข29ก็จะโดนขังฆ่าขังรอฆ่านะครับ ถ้าเข้าหมายเลข30ก็โดนฆ่าฮอตนะครับนะ ถ้าเข้า29ก็จะโดนขังแล้วรอฆ่านะครับนี่แหละครับ ออกไม่ได้นะครับออกก็โดนต่อทันทีนะครับ นี่เลย ตรงนี้เราได้เปรียบแล้วนะครับตอนนี้เราได้เปรียบแล้ว เรียบร้อยครับคู่แข่งยอมแพ้ ขึ้นไปครับ คู่ที่สองกระดานที่หนึ่ง ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ มานี่ พุ่งหัว เอาต่อเลยเหรอ ต่อพิฆาตมาเลย ขึ้นไปนี่ ทำท่าจะไปกินฟรีก่อน นั่นแหละมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เข้าไปเลยดีกว่า เปิดกินฟรีเฉยๆนะ เปิดกินหมายเลข18อ้าวเขาให้เราเลือกเขาให้เราเลือก กินทางนี้เขากินมานี่ ไปนี่ เขาให้เราเลือกนะครับ จะโยน2โยน3เรา ขึ้นไป15 18 7มา10หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นโดนถ้าโดนนะครับถ้าพอมากินมาตกหมายเลข18เราจะต่อ2 27 23ไม่คุ้มนะครับ ถ้าเขายิง2แบบที่ว่าไม่คุ้มไม่คุ้มโดน2หลังอีก โดน2หลังทันที ไม่เอาครับคู่แข่งไม่เอา ลงไปล็อกหมากไว้ เขาน่าจะเดิน11 16เพื่อไม่ให้เราได้เข้าฮอตนั่นไงมาแล้ว เบียดไป19 24เข้ากินฟรี หนี หนีมาไปเตรียมไปต่อเข้าฮอต เข้ามาแล้วตั้งขบวน ไปเข้าฮอต ลุงนี้ต่อดีกว่า ไปครับ เขารอเส้นเพื่อเข้าฮอต รอเส้นนั่นแหละครับเส้นละเส้นวายละ ไม่เข้าเพราะว่าจะโดนฆ่า ไปนี่ ไปเข้าฮอตตัวที่สอง ตอนนี้ต้องบังเข้าฮอต ไป มานี่ ให้กินสองเลยดีกว่าไหมให้เขาเลือกกินเลยครับ ให้เขาเลือกกินเลย เขาจะกินทีละตัวหรือจะกินสอง มา25เลย เพราะเราเหลือฮอตสองตัวนะ เราได้เปรียบนะครับ ตรงนี้เราได้เปรียบเลย แต่ถ้าเขากินมา17ก็จะดีมากสำหรับเรานะครับ <laughs> เพราะว่าเราจะชนะเลยนะครับ ถ้ากินทีละตัวแล้วเราชนะแน่นอนแต่ถ้ากินอย่างเงี้ยเราก็ เราได้เปรียบนะครับเนี่ยครับเรารอค่าฮอตแล้วตอนเนี้ย หนีไม่พ้นด้วย หนีไปไหนก็ไม่ได้นะครับ โดนฆ่าหมด ก็ อ๋อถ้าฆ่าแบบนี้ไม่ได้ เขาจะโดนเขาจะฆ่าคืนอ๋อเข้าใจแล้ว ถ้ามาแบบนี้ก็ต้อง ไปนี่ก่อน ไปกันก่อน ไปกันไปกัน ก็ให้กินสองไปเลยครับ จบข่าวทุกอย่างยึดเส้นกลางก็จบนะครับ แค่ยึดเส้นกลางก็จบแล้วไป มานี่ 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 ขึ้นไป ดูท่าทีกัน ดูท่าทีโอ้ งานนี้ กองโจรก่อน กองโจรกองโจร มานี่ หนี มานี่ นี่เขาคงไม่โง่หรอกเนาะ <laughs> จะเดิน21 17อย่างที่เราคิดแต่ก็ไม่แน่เนาะเราก็เตรียมแผนไว้นะครับ ถ้าเดินมาก็โดน2ต่ออะไรประมาณนี้ นะครับเขาคงไม่มาอยู่แล้วแหละ ไป เหมือนหมากเราจะเดินยากๆเนาะ เหมือนหมากเราจะเดินยากๆ ขึ้นไป เปิดกินเลย เปิดกินหนึ่งตัว เอาละครับงานนี้ เปิดกินไปหนึ่ง กินฟรีอ๋อเขาจะแทรกเข้าฮอตเขารอจังหวะแทรกเข้าฮอตหนี ลงมาไหม15มา10ต่อ2ต่อ2กินกลับมาเราก็กินกลับคู่แข่งยอมแพ้ครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าฮอตนะครับจังหวะนี้ ครับมาถึงคู่ที่3นะครับ มาเดินพี่ เดินโอ้เดินมาทางนี้ด้วย ไป ขึ้นมานี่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  ไป มานี่ ไปนี่ หมากอะไรวะเนี่ย <laughs> งงกับหมากเขาเหมือนกันนะ ขึ้นไป มานี่เตรียมตั้งต่อ ขึ้นไป ไปครับ ไปนี่ มานี่ เตรียมแย่2ถ้าเขาเดิน19 15เราก็เดิน16 19ถ้าเขาเดิน18 15เราก็เดิน14 18นะครับ ถ้าเขาเดิน22 17เราก็เดิน16 20เขาเหลือตัวเดินตัวเดียวนะครับ เขาเหลือตัวเดินตัวเดียว ตัวนี้น่าจะเป็นเสมอนะเท่าที่จำได้นะครับเสมอ มานี่ เรา เข้านี่ เฮ้ย ก็กินฟรีสิเนาะ มันต้องเดิน6มา10เด้ โอ้ตาย เดินผิดนะครับท่านผู้ชม ผิดเลย <laughs> ผิดเลยผิดเลย ผิดเลยครับ ผิดมหันต์โอเค ยอมครับกระดานนี้ยอม มันต้องเดิน6ไป10ถึงจะถูก7ไป10เขาก็เข้ากินฟรี เซ็งจอดนะครับ <laughs> เซ็งจอดเซ็งจอด ขึ้นไป ไปนี่ เข้านี่ ไปนี่ เอ้ามาเร็วดีแท้ ไปนี่ มาเร็วดีแท้งานนี้ จะมาต่อเข้าฮอต หนีอย่างนี้ดีกว่า หนีไปอย่างนี้ ต่อไม่ได้แน่ๆแหละ ไปนี่ปิดทางเลย เมื่อกี้แพ้ไปแล้วขอแก้คืนบ้าง ไป เอาละครับคนนี้เดินดีนะครับเดินดีมากเลย เข้ากินฟรี <laughs> คงไม่ได้กินฟรีหรอกเขาคงต่อแหละ2 มา 6นั่นแหละครับ ต่อ2 มา 6คราวนี้เรายึดไหม ยึดเลย ยึด1ยึด2ครับแบบนี้เขาเรียกว่า1ยึด2ไป เตรียมตั้งต่อ มานี่ เตรียมตั้งต่อ มาแล้วครับ ขึ้นนี่ มาแล้ว จำเป็นต้องหลีกนะครับเพราะว่าเขาไม่มีตัวเดินแล้ว โอ้เข้ากิน2หลัง ไปนี่ เข้าฮอตนี่ กิน2ตามมา อ้าวแล้วทีนี้มันแล้วครับงานนี้ จะมาเข้าฮอตเหรอ ยึดก่อน น่าจะหมด โอเคครับ